ถีบจักรยานกันกับสาวไทยค่ะ นี่ทางข้างหลังเขาก็ถีบยางมะตอยจ้ะ ทางไปท่าเรือก็สนุกค่ะถีบจักรยาน รถใหญ่ก็วิ่งจ้ะทางนี้ สาวไทย ถีบจักรยานไม่ไม่เหนื่อยนะคะเพราะถีบตลอด จ้ะ หน้า ดีนี่ทางยางมะตอยเขาทำให้ใหม่ คักจ้ะ บาง หัน อยู่ทางข้างหน้า นี่จ้ะ <laughs> คุณ มีคนถีบจักรยานข้างหลังเราด้วยข้างหน้าเราก็มี ป่าป่าเห็ดนะคะเนี่ย ป่าเห็ดผึ้งขาลาย เนี่ยเนี่ยป่าเห็ดผึ้งขาลาย ปีนี้น่าจะออกเยอะเพราะฝนตกดี ป่าเห็ดผึ้งขาลาย มีคนถีบจักรยาน ก็มัว ข้างหน้าข้างหน้า แล้ว หรือว่าเป็นที่แสงแดดก็ไม่รู้จ้ะแสงแดด โอ้ใช่เป็นที่แสงแดดนะ แสงแดดแสงแดด ทางนี้ ยัง อันนี้ลงบำบัดที่ ช่วง โอเค ไป ขี่จักรยานกันแดดส่องค่ะ ใครรู้แล้ว กล้องไม่ไม่มัวหรอกค่ะแสงมันเข้าเยอะไป แสงเข้าเยอะไป เข้าใจแล้วค่ะ เฮ้ยปีนี้เห็ดน่าจะออก ว่าผลไม้ เข้า ป่า ป่าเห็ด โอ้ เราจะดันดงดันป่า จักรยาน เนี่ยรอบเดินแบบมันก็อันตราย สา ถ่ายรถไฟไป นี่จ้ะทางน้อยๆทางน้อยๆจังสี่กับไปจ้ะ มันเป็นทางถีบจักรยาน นี่ เห็ดผึ้ง มาปีแรกๆที่มาอยู่สวีเดนเห็ดผึ้งหลายหลายตรงเนี้ย พอมาผ่านมาไม่มีปีกายก็ไม่มี ปีนี้น่าจะออกนะเห็ดผึ้งขาลายหลายจ้ะ ปีนี้น่าจะออกเด้อแถวนี้ ปั่นจักรยานมือเดียวอีกแล้วฉัน นี่จ้ะป่า ป่าลิงง่อน แบล็คเบอร์รี่ โบแบ โบแบ โอ้ ต้องต้อง จักรยาน ออกกำลังกาย เนี่ย ก็เยอะตรงเนี้ย ปีนี้น่าจะเยอะ ขอให้เยอะๆ ว่า เยอะๆเยอะๆปีนี้ ก็เยอะนะตรงตะลิ่ง ปีนี้ ให้ออกเยอะๆเด้อสาธุเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขา ออกเยอะๆจะได้ ให้ได้เก็บไปรับประทาน อะไรมาเด้อตั้งเอง หลัง เยี่ย เด็ดเด็ด ให้ เมื่อวานฝนตกเมิดมือนี่ละ ตกใต้สวีเดนอะไรก็ตกได้ วันนี้แดดเมิดมือ ดีค่ะ เมื่อวานฝนตกเมิดมือ มืดไอ้คือไอ้คือบรรยากาศ ยา มาทางหินแห่ละบันจังทางลูกรังด้วย ตรงนั้นทางนี้มาทางลูกรังอันนี้ทางรถไฟ มาทำความสะอาดทางรถไฟแปรเติดเลย โอ้ยสะอาดมาก ปีกายไม่ได้สะอาดนี่เขามาตกปลาขอโทษนะคะ นี่ให้ดูอันนี้ทางรถไฟสะอาดเลยจ้ะปีนี้โอ้พัฒนาดี เขาพัฒนาค่ะ ได้ก็คนมาเที่ยว จอดรถตกปลา ตกปลา นี่ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ นั่งตกปลาก็ต้องเกรงใจเขาเฮ็ด มาถึงนี้จอดจักรยาน แย่ นะ มาดูที่เขา นั่งตกปลา ก็มีดอกไม้อยู่จ้ะ ดอกหญ้า เขานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง อันนี้ต้นอะไรเนี่ย อู้นี่ ยอดอันนี้กินได้เด้อ หืม นี่ยอดอันนี้กินได้จ้ะ เขาเอาไปทำซุปไอ้ทำอะไรไม่รู้ทำขนมทำอะไร นี่จ้ะ เขาจะมาตกปลา ปลาแซลมอนน่าจะแซลมอนน่าจะเยอะแต่บ่เห็น มีแต่ปลาซิวอ้าว อืมปลาซิวน้อยนี่ จักปลาหยังข่อยฮ้องปลาซิว นี่โป๊ะ โป๊ะเขาจอดเรือค่ะ โป๊ะจอดเรือ โป๊ะมาตกปลา มีดอกบัว ฉันนั่งตกปลาในริมดอกบัว นี่ดอกบัวจ้ะ มีดอกบัวเด้อข่อยสิพานั่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศวันนี้ <laughs> ช่างมันมีบรรยากาศที่น่าตกปลามากเลย นี่จ้ะ มันแดด อันนี้เข้าไปในเมือง อันนี้ทางนี้เข้าไปในตัวเมืองข้างขวา อันนี้เข้าไปในซอยบ้านคน อันนั้นเขาเลี้ยงม้าจ้ะ นู่นทางนี้ออกทะเล ออกสู่ท้องทะเล มุมนี้ โอ้ ต้นบัว ป่าไปซ้าย บัวค่ะ อันนี้บัวสีแร่ๆ บัวสีม่วงมั้ง บัวสีม่วง ปลาไปไหนเนี่ย น่าจะมีป่าแต่เก่าป่าแซลมอนหลายหลายเด้จ้ะ ไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวนี้เขาว่าไม่ค่อยเยอะ แต่ก่อนเขาบอกปลาแซลมอนหลายหลาย รถไฟทำไมไม่มา <laughs> แว้น แว้นแต่รถไฟ <laughs> แว้นแต่ทวก <laughs> สิให้เบิ่งนั่นนั่นคือทางรถไฟเด้อค่ะ ทางรถไฟทางนู้นเป็นทะเล ทางนู้นเป็นทะเล นี่ อันนี้ทางรถไฟข้าม ข้ามแม่น้ำ เพราะปานซ้ำอัน อันสิว่าน้ำโขงกับมีแม่จำไม่ได้กว้างซ้ำน้ำโขง มันเป็นคือลำพะยังอะ ลำพะยังคือแถวเขาวงแล้วจ้ะ มีลำพะยังฝั่งตรงนู้นก็เป็นบ้านคน ฝั่งนู้นเขาก็ชอบมาตกปลา เดี๋ยวสักพักหนึ่งแดดทั้งอาทิตย์นะเนี่ย เดี๋ยวเขาก็เอาเรือออกกันละ เขาก็นั่งตกปลาแบบนี้ค่ะ ก็โป๊ะนี่ เขาทำโป๊ะไว้จอดเรือ เจ้าหน้าที่มั่งมาทำให้ เอาไว้สำหรับประชาชนมานั่ง ตกปลานั่งเล่นนั่งปิกนิกกัน นั่งตากแดดนอนตากแดด โอ้ยจะสิฟินซะเหลือเกิน บรรยากาศนี่จ้า มันเป็น อ่า เจ้าหน้าที่ทำไว้ให้ประชาชนได้มาพักผ่อนช่วงหน้าซัมเมอร์ ช่วงหน้าร้อน ประมาณนี้ละจ้า ก็ไม่ได้ ก็จากเงินของประชาชนนั่นแหละค่ะ ก็มาทำให้ประชาชนต่อไป นู่นเรือมาแล้ว เรือมาแล้ว แต่ไม่อยากถ่ายให้ดูหรอกค่ะ เพราะว่าเกรงใจ แล้วก็ถ่ายรูปเรือเขาก็บางทีก็ไม่ได้สะดวกให้ถ่ายนะคะ เพราะเขาไม่ให้ถ่าย บางลำเขาไม่ให้ถ่าย มันเป็น private นะคะ ส่วนตัวเขาอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะเราลงโซเชียลมีเดียเราก็ให้เกียรติ อืม นี่แหละจ้า ระบบระเบียบของแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกัน บางลำเขาก็ให้ถ่าย บางลำเขาก็ไม่ให้ถ่าย ประมาณนี้จ้า เราก็เวลาอยู่ประเทศไหนเราก็ศึกษาด้วยเวลาลงคลิป <laughs> มันกฎระเบียบของประเทศนั้นๆ อะไรประมาณนี้จ้ะ อืม อันนี้ต้นนี้นะ ตอนที่เขาขึ้นใหม่ๆนะ กินได้เด้อ อันนี้เขาโตแล้ว เขาโตแล้ว เขาโตแล้วมันก็โตแล้วก็กินไม่ได้แล้ว อะไรประมาณนี้เนาะ นี่บัว บัว บัวน้อยจ้ะ อันนี้ บัวน้อย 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 งาม เอาไปห่อหมกได้เนาะ <laughs> ใบบัว หกเดือนก็เอา ใบบัว ให้ดู แล้วก็เอาไม้นะ เอาไม้ทำ เอาไม้ ไม้ที่บ้านนี้เขาจะเยอะไม้แบบนี้ ก็เอามาทำเป็นอย่างนี้ ก็อยู่ได้ ถ้าเขาไม่ทาสแลกไม่ทาอะไรก็อยู่ได้ เขาก็มาทำใหม่ ถ้ามันฝนลงเยอะๆ น้ำ น้ำหิมะลงเยอะๆอย่างเงี้ย เขาก็มาทำใหม่ ปรับปรุงทำใหม่ อะไรใหม่ อะไรประมาณนี้เนาะ ทำใหม่จ้า ตกแต่งเสมอ อืม ประมาณนี้ เออ เด็กๆไปตกปลาแน่เลย อืม เด็กๆหลายที่เขาก็หยุดโรงเรียนกันแล้ว เขาก็พ่อแม่ก็พาไปตกปลา ขับเรือไปตกปลาอะไรเงี้ย ริมคลอง ไม่ได้ถ่ายจ้ะ ถ่ายข้างหลังก็ได้ ไม่เป็นไร เห็นไหม ไม่ต้องเห็นข้างหน้า เห็นข้างหลังเห็นจ้ะ เขาก็จะไปอย่างนั้นให้ดู ให้ดูข้างหลัง <laughs> โอ้ย เรือมาก็โป๊ะก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> เรือมาโป๊ะก็จะสั่นคลอนนิดหน่อย กระเพิมน้ำ น้ำกระเพิมจ้ะ น้ำกระเพิม บ้านสาวผู้ไทยห้องน้ำกระเพิม <laughs> <laughs> น้ำกระพืบ นี่จ้ะคือลำพะยังบ่จุเจ้าว่าแต่น้ำ น้ำมี แต่เสียดายอะเขามีเฮาตึกจะลุงคือจังอันลำพะยังบ้านห้าวอาหารนาสาวผู้ไทยโอเคจ้าคลิปนี้สาวผู้ไทยกะไว้ซ้ำนี้เฮาเบิ่งเนาะว่ามันคือ แถวเขาวงอยู่บ่มี ลำน้ำ คือเดียวนั่นล่ะจ้ะ เป็นอย่างยังไม่ขึ้นฮอดบ้านกระดอเพราะว่ามันบรรยากาศคล้ายๆกับบ้านของตัวเองเนาะ แต่ก็ยังคิดฮอดคิดถึงเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเพื่อนเพื่อนพี่ป้าน้าอาลุงที่เขาวงคือเก่าเด้อรักนะคะทุกคนจุ๊บจุ๊บอย่าลืมกันเด้อฮักกันเด้อฮักกันดีกว่าสร้างการคิดถึงตลอดแต่กอดบ่ได้เฮ้ดู <laughs> สาวผู้ไทย